อีกไม่กี่วันน้องๆ ก็จะสอบปลายภาคกันแล้ว เลยมาหาทำของขวัญให้น้องสำหรับเรียนจบภาคเรียนกัน พอกลับมาถึงบ้านก็หาปริ้นรูปกันก่อนเลย อุปกรณ์ที่จะทำในวันนี้ไม่ยาก มีแค่รูปของน้องปริ้นใส่กระดาษแข็งๆกันหน่อย ตามด้วยลูกอม Heartbeat สองสี กาวร้อนและปืนยิงกาว ก่อนอื่นเรามาเริ่มตัดภาพเป็นรูปหัวใจกันก่อน ตัดเสร็จแล้วก็จะได้รูปแบบนี้ ถ้ากระดาษใครอ่อนเกินไป ให้แนะนำไปแปะกับกระดาษลังหรือฟิวเจอร์บอร์ดกันอีกทีนะ พอเราตัดภาพเสร็จกันหมดแล้ว ก็เตรียมมาแกะลูกอม Heartbeat กันอื้อหือแกะถุงค่อนข้างเหนียวกันอยู่นะ แกะทีเป็นไงล่ะ ลูกอมกระเด็นกระจัดกระจายเต็มบ้านเลย น้องๆก็รีบช่วยเก็บกันใหญ่ดูสิเหลือลูกอมอยู่ในถุงแค่ไม่กี่เม็ดเอง มาเรามาทำของขวัญให้น้องๆกันต่อดีกว่า เริ่มจากใส่กาวร้อนตามรูปหัวใจเลย ต่อด้วยเอาลูกอม Heartbeat มาแปะสลับสีกันแบบนี้ แล้วนำโบสีอะไรก็ได้ มาแปะด้านบนของรูปหัวใจกันเลย เพียงเท่านี้ของขวัญรับบัณฑิตน้องก็เสร็จกันแล้ว สวยกันไหมคะเพื่อนๆ แล้วก็ทำต่อของน้องๆคนที่เหลือให้เสร็จ ดูเหมือนทำไม่ยากใช่ไหมคะ แต่ก็ใช้เวลานานพอสมควร และแล้วของขวัญเรียนจบของน้องๆก็เสร็จกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพื่อนๆคนไหนอยากได้แบบนี้กันบ้างลองยกมือมากันหน่อย